ดีค่ะ
น้องน้ำรินรู้ไหมว่าที่นี่มีชื่อว่าอะไรคะ
โกลองเบอร์หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักเลอกระดองเบอร์นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราก็จะไม่รู้ว่าเลอกระดองเบอร์สอนทำอะไรบ้าง เข้าใจแค่ว่าสอนทำอาหารใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เรามาเรียนรู้กันว่าเลอกระดองเบอร์เนี่ยนะครับ สอนไม่ได้สอนทำอาหารอย่างเดียว มีทั้งขนมนะครับ มีทั้งเครื่องดื่มต่างๆด้วยนะครับ เชิญด้านในเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงดาริมาไทยชื่อเล่นชื่อน้ำรินค่ะ อยู่โรงเรียน Rajinibon ค่ะ
เดี๋ยวพี่บีนะคะ ชื่อพี่บีนะคะ เดี๋ยวพี่บีจะพาคุณพ่อและน้องน้ำรินนะคะ ไปทำความรู้จักกับโรงเรียนสอนการประกอบอาหารเลอกระดองเบอร์นะคะ ว่าวันนี้มีอะไรบ้าง และโรงเรียนของเราประกอบด้วยอะไรบ้าง สวยงามถูกใจน้องน้ำรินแน่นอนเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องของ pastry ขนมอบอะค่ะ ถ้าน้องน้ำรินเรียนก็เรียนขนมอบห้องนี้ได้เลยนะคะ ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องเรียนของเซนต์คอนเล่ก็จะเป็นขนมอบเช่นกันนะคะถ้าขนมอบเราจะมีทั้งหมด 3 ห้อง ห้องนี้เรียกว่าห้องเซนต์ฮอนเล่นะคะ ห้องนี้จะเป็นห้อง Carême นะคะ อันนี้เป็นเชฟของเรานะคะ นี่เป็นลาเบติส
How are you?
I'm good. How are you?
Good. You come for learning?
Next time, next time, yes. <laughs> โอเคค่ะ อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องคาร์ห้องนะคะ ก็จะเป็นห้องเรียนของ pastry เช่นกันค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องเรียนขนมปังนะคะ ชอบทำขนมปังไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบนะคะ ขนมปังจะเรียนห้องนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดขนมอบพวกคุกกี้ พวกเค้กต่างๆ ที่เป็น entremets ห้องนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ จะพาไปดูในโซนของ cuisine ละเนาะ ในโซนของ cuisine นะคะ ก็จะมีห้องนี้นะคะ อาจารย์ค่ะ ห้องนี้จะเป็นของ cuisine นะคะ ค่ะ เป็นขนมเป็น French cuisine ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องบาริสต้าค่ะ บาริสต้าคือกาแฟ เรียนทำกาแฟด้วยนะคะค่ะ ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องของ cuisine เช่นกันนะคะ ก็จะทำอาหารคาวนะคะ ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องของ pastry แต่ว่าวันนี้เรามี open house ขนมปัง ใช่ เชฟจะสาธิตวันนี้นะคะ เชฟจะสาธิตการทำครัวซองค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีบาเก็ตให้ลองชิมด้วยเป็น traditional baguette ก็เป็นอาหารประจำชาติฝรั่งเศสเลยค่ะ
Pleasure to welcome you guys here. So this is a quite an exciting open house that we have not done since 2019. All right. So happy to receive you guys. Myself is a Boulanger chef instructor. You can address me as just Chef or Chef Damien, it's fine. So just to catch you up a bit. So with the program that we are doing here, is not just mainly focused on French bakery product, but we adapt what we have to the local Asian market as well. So because we are much more diversity in the way that both local and international students are open for both Asian type of bread and European type of bread. So that is what we are doing here. And of course, the whole syllabus of the program that the student enroll and they have to adequately have the knowledge about bread, the perspective, and of course, the idea of what they have learned here in a very short period of time.
That sounds wonderful.
Yeah.
ครัวซองที่หนูทำเองให้คุณพ่อค่ะ
โอ้ขอบคุณนะครับ
ถ้าเพื่อนๆอยากทำกิจกรรมสนุกๆเหมือนหนูนะคะ ให้สแกน QR code ได้ทางนี้เลยค่ะ